รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเก็บข่าวเล่าขานครับ วันนี้เรายังอยู่ที่กรมปศุสัตว์นะครับ เรื่องราวของไส้กรอกคุณผู้ชมคงจะทราบนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงไส้กรอกของกรมปศุสัตว์นะครับ ไส้กรอกหรือภาษาอังกฤษคือ sausage มาจากคำว่า salsus ในภาษาละตินหมายถึงการเก็บรักษาเนื้อสัตว์โดยใช้เกลือหรือมาจากคำว่า Wurst ในภาษาเยอรมันซึ่งหมายถึงเนื้อสัตว์บดละเอียดผสมกับเกลือและเครื่องเทศ บรรจุลงในไส้ดังนั้น กรรมวิธีในการผลิตไส้กรอกจึงถือได้ว่าเป็นกรรมวิธีในการถนอมอาหารแบบหนึ่ง โดยมีมานานถึง 3,500 ปีมาแล้ว ไส้กรอกในไทยมีความเป็นมาอย่างไรวันนี้เราจะมาเจาะตำนานไส้กรอกของกรมปศุสัตว์กันครับ ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับท่านนายสัตวแพทย์โสภัชชวันกุล รองอธิบดีกรมปศุสัตว์สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับก็จะเรียนถามท่านนะครับ เรื่องราวของไส้กรอกกรมปศุสัตว์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรครับท่านครับ
ครับ กรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีภารกิจ ทางด้านการส่งเสริม การปศุสัตว์นะครับ การเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีการแปรรูปปศุสัตว์นะครับ ส่วนเรื่องไส้กรอกเนี่ยมีที่มาก็คือมาจากภาษาอังกฤษคำว่า sausage sausage มีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินคำว่า salsus ซึ่ง แปลว่าใช้เกลือในการเก็บรักษาให้ยาวนานยิ่งขึ้น ในภาษาเยอรมันมาจากคำว่า Wurst ก็คือการนำเนื้อสัตว์เนี่ย มาใส่เกลือแล้วก็ยัดใส่เข้าไปในไส้ นะครับ การทำไส้กรอกเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อทำให้การเป็นการแปรรูปนะครับ และทำให้การเก็บรักษาที่นานยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม ไส้กรอกเนี่ยมีประวัติมายาวนาน 3,500 ปีนะครับ ไส้กรอกแต่ละชนิด จะมีชื่อตามแหล่งที่ผลิตตามที่ต่างๆ อย่างเช่นไส้กรอกเวียนนาก็อยู่ใน ที่เวียนนานะครับไส้กรอกของแฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าโบโลญญาก็จะอยู่ที่แคว้นโบโลญญา สำหรับตำนานไส้กรอกของกรมปศุสัตว์เนี่ยสืบเนื่องมาจากกรมปศุสัตว์เนี่ยก็ได้มีการ แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับทางผู้เชี่ยวชาญของประเทศเยอรมัน
ครับ
นะครับแล้วในยุคนั้นก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเพ็ญศรีจุงศิริวัฒน์นะครับก็เป็นผู้ที่คิดค้นนะสร้างสูตรของไส้กรอกขึ้นมาในยุคแรก จนเป็นที่นิยมจนมาถึงปัจจุบันครับ
ครับนี่เป็นที่มาของไส้กรอกคราวนี้ว่าไส้กรอกของกรมปศุสัตว์เนี่ยมันแตกต่างกับไส้กรอกที่มี จำหน่ายทั่วไปอย่างไรครับ
ไส้กรอกของกรมปศุสัตว์นะครับของเราเนี่ย เอาทางเรื่องเอาทางด้าน texture แล้วก็ทางด้านคุณภาพ ก็คือไส้กรอกของเราเนี่ย ใส่ไขมันน้อย
อืม
ไม่ใส่แป้งนะครับ เน้นทางด้านใส่แต่เนื้อนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไม่ใส่สาร ปรุงแต่งนะครับไส้กรอกของกรมปศุสัตว์เนี่ยมาจากโรงฆ่าที่ได้รับมาตรฐาน นะฮะควบคุมโดยสัตวแพทย์ มีการผลิตในโรงงานซึ่ง ได้รับการรับรองของอย. มีการรับรอง GMP นะครับมีคุณภาพมาตรฐาน คนที่ควบคุมการผลิตเป็นนักวิทยาศาสตร์ของกองผลิตภัณฑ์
ครับ
ในการเก็บรักษาเราควบคุมการเก็บรักษาไว้ที่ 4 องศา ทำให้ คงมีความรักษาคุณภาพได้ตลอด สายการผลิตจนถึงส่งมอบให้แก่ลูกค้าครับผม
ครับ ทำไมไส้กรอกของกรมปศุสัตว์ไม่มีจำหน่าย ทั่วไปครับมันเป็นเพราะอะไรครับท่าน
ครับกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเราผลิตไส้กรอกขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นต้นแบบนะครับเป็นโครงการศึกษาวิจัย แล้วก็เราก็ไม่มีนโยบายที่จะมา ผลิตเพื่อแข่งขันกับเอกชนเรื่องวัตถุดิบต่างๆเนี่ย เราก็มีจำกัดนะครับแต่เราต้องการจะทำเป็นต้นแบบเพื่อเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรเนี่ย สามารถนำสูตรและนำไปใช้ได้ วัตถุประสงค์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องการที่จะเป็นสถานที่ฝึกอบรม ให้เกษตรกรเนี่ยมาใช้สถานที่สามารถเรียนรู้ได้จากการปฏิบัติและนำไปปฏิบัติได้จริงเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลัก
อืม
ของเกษตรกรผู้ที่สนใจเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้เพิ่มนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นการ กระตุ้นการบริโภคเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ นะครับ เกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อฟังท่านรองอธิบดีพูดถึงแล้วท่านอยากจะลองริมชิมรสนะครับว่าไส้กรอกของกรมปศุสัตว์นั้นอร่อยรสชาติเป็นอย่างไรจะติดต่อซื้อหารับประทานได้ที่ไหนครับท่านครับ
ครับร้าน ไส้กรอกของกรมปศุสัตว์เนี่ยเรามีจำหน่ายที่ร้านค้าสวัสดิการของกรมปศุสัตว์ หรือว่า Livestock Farm Outlet ตั้งอยู่บริเวณหน้ากรมปศุสัตว์
ครับ
นะครับ หรือสามารถที่ไปตรวจเช็คได้จาก Facebook ของกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ ครับ
ครับคุณผู้ชมครับที่อยู่ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับมีทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีทั้ง เฟซบุ๊กต่างๆสามารถติดต่อได้นะครับสุดท้ายท่านอยากจะฝากอะไรถึง ผู้ประกอบการหรือว่าอย่างไรบ้างขอเชิญครับ
ครับกรมปศุสัตว์มีการส่งเสริมอาชีพทางด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นะครับ โดยกรมปศุสัตว์จะมีหน่วยงานของกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ซึ่งมีศูนย์วิจัยและพัฒนาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ทั้งสามที่เนี่ย จะมีสถานที่ในการฝึกอบรม มีสถานที่ในการทดลองให้ปฏิบัติจริง ปฏิบัติแล้วก็สามารถทำได้จริงนะครับนำไปใช้ประกอบเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริม ให้เกษตรกรได้ครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ครับ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากมายหลากหลายชนิด กรมปศุสัตว์ได้พัฒนาสูตรมาตรฐานขึ้นมาสำหรับเผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจทั่วไป สามารถนำไปทดลองทำเพื่อบริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายเป็นอาชีพเสริม กลุ่มวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ ได้ผลิตไส้กรอกเยอรมัน สูตรดั้งเดิมมากกว่า 50 ปี ที่ผลิตจากเนื้อสัตว์คุณภาพ ได้แก่ ไส้กรอกเวียนนา ไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์เตอร์ ไส้กรอกบาร์เวิร์ด ไส้กรอกคราฟต์บาร์เวิร์ด ไส้กรอกคนักเวิร์ด เบคอน ไส้กรอกโบโลญา ไส้กรอกเพสแฮม แฮมต้ม และมีผลิตภัณฑ์ที่ได้ทำการวิจัยและพัฒนาให้ผู้บริโภคยอมรับทั่วไป ได้แก่ หมูยอ แหนม กุนเชียง ไส้กรอกเวียนนา แฟรงก์เฟิร์ตเตอร์ คนักเวิร์ด โบโลญา เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศทางยุโรป เป็นไส้กรอกประเภทอิมัลชัน มีชื่อเรียกต่างกันตามแหล่งผลิตครั้งแรก เช่น ไส้กรอกเวียนนา ต้นกำเนิดที่เมืองเวียนนา ประเทศออสเตรีย แฟรงก์เฟิร์ตเตอร์ ต้นกำเนิดที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมัน โบโลญา ต้นกำเนิดที่เมืองโบโลญา ประเทศสเปน นอกจากนี้ยังมีความแตกต่างกันในด้านเครื่องเทศ ไส้บรรจุ ทำให้มีชื่อเรียกผลิตภัณฑ์มากมาย ถ้าบรรจุด้วยไส้เซลโลเฟนเบอร์ 16 หรือ 20 มัดเป็นท่อนๆ ยาว 10 เซนติเมตร เรียกว่าไส้กรอกเวียนนา บรรจุในไส้แกะเบอร์ 20 หรือ 22 มัดเป็นท่อนๆ ยาว 15 เซนติเมตร เรียกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเตอร์ บรรจุในไส้หมู เบอร์ 30 หรือ 32 มัดเป็นท่อนๆ ยาว 12 เซนติเมตร เรียกว่าคนักเวิร์ด บรรจุด้วยไส้ไฟบรัส ขนาดเส้นรอบวง 75 มิลลิเมตร เรียกว่าโบโลญา ไส้กรอกเหล่านี้รับประทานได้ทันที เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทพาสเจอไรซ์ บรรจุด้วยถุงสุญญากาศ เก็บรักษาในตู้เย็น อุณหภูมิ 2-4 องศาเซลเซียส เก็บรักษาได้ประมาณ 1 เดือน ถ้าต้องการเก็บรักษานาน อาจแช่แข็งได้ แต่คุณภาพของผลิตภัณฑ์จะลดลง นอกจากการคิดค้นสูตรไส้กรอกและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้ว กลุ่มวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ปทุมธานี กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ ยังได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ และดำเนินการฝึกอบรมให้แก่ผู้ที่สนใจ นำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค และตอบสนองการบริการประชาชน โดยผู้ที่สนใจจะเข้ารับการฝึกอบรมการทำไส้กรอก หรือการฝึกอบรมเทคโนโลยีแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ต่างๆ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ปทุมธานี กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์
ครับคุณผู้ชมครับไส้กรอกในประเทศไทยนั้นทุกคนก็คงจะทราบกันดีนะครับแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงตำนานไส้กรอกของกรมปศุสัตว์กันนะครับขวามือของผมคือท่านเทพฤทธิ์ทัพคุณมีนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ปทุมธานีสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเรียกอาจารย์นะ
ได้ครับท่านวิทยากรครับ
ครับที่มาที่ไปของตำนานไส้กรอกและภารกิจของกรมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้เนี่ย มันเป็นมาอย่างไรครับ
ต้องโยงด้วย ภารกิจของกรมปศุสัตว์นะครับโดยท่าน อธิบดีนายสัตวแพทย์สรวิทย์ ธานีโตนะครับท่านก็มีภารกิจของกรมปศุสัตว์โดยการ1ส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์พันธุ์ดี อาหารสัตว์ที่ดีใช่ไหมครับมีการผสมเทียมพันธุ์ดีสัตว์พันธุ์ดีนะครับแล้วก็มีการป้องกันและรักษาสัตว์นะครับเพื่อให้การเป็นการครบวงจรเลยเกิดการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ขึ้นมานะครับเพื่อให้วงจรของกรมปศุสัตว์ให้ครบหมดห่วงโซ่อาหารเลยครับจากนั้นเนี่ยการผลิตผลิตภัณฑ์ไส้กรอกใช่ไหมครับก็เริ่มมาจากย้อนกลับไป 40-50 ปีที่แล้วใช่ไหมครับโดยการพัฒนา ของนักวิทยาศาสตร์การอาหารนะครับตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้วก็ต้องขอเอ่ยชื่อนิดนึงท่านผู้เชี่ยวชาญเป็นศรีจุงศิริวัฒน์นะครับท่านได้ทุน ไปศึกษาดูงานที่ประเทศเยอรมันนะครับในระหว่างท่านตั้งแต่ปี 2517 นะครับท่านก็ไปศึกษาดูงานตั้งแต่ฟาร์ม การฆ่าการตัดแต่งตลอดจนการแปรรูปและท่านกลับมาก็เอาความรู้นั้นนะครับมาศึกษาทดลองวิจัยเพื่อทำให้ไส้กรอกที่ดีที่สุดคราวนี้สูตรที่ได้มาเนี่ยมันเป็นสูตรดั้งเดิมของชาวเยอรมันที่เป็นไงครับค่อนข้างเค็ม ทางนักวิทยาศาสตร์การอาหารของเราเนี่ยก็เลยปรับปรุง ให้มันดีขึ้นโดยการทำนะครับซ้ำๆแล้วให้บุคลากรของกรมปศุสัตว์ชิมพอเกิดการชิมมากขึ้นใช่ไหมครับที่น่าจะให้ผู้บริโภคได้บริโภคไส้กรอกของกรมปศุสัตว์นะครับที่มีคุณภาพนะก็เลยมีการขายและจำหน่ายครับ
ครับคราวนี้ว่าไส้กรอกที่กรมปศุสัตว์ได้ทำขึ้นเนี่ยมีไส้กรอกสูตรอะไรบ้าง
ครับไส้กรอกของกรมปศุสัตว์ที่ทุกคนรู้จักนะครับแล้วก็มีชื่อนะครับทำให้เป็นที่นิยมนะครับก็เป็นไส้กรอกรมควันนะครับพวกแฟรงก์เฟอร์เตอร์คานักเวิร์ดนะครับแล้วอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างประเทศนะครับรวมถึงเบคอน แฮมนะครับส่วนผลิตภัณฑ์ในประเทศก็มีกุนเชียงแหนม แล้วก็ลูกชิ้นหมูยอนะครับที่เป็นการเพิ่มพูนมูลค่าให้กับสินค้าปศุสัตว์ครับผม
การพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีการส่งผลดีอย่างไรบ้างหรือเปล่า
ครับโอ้ดีมากเลยครับหนึ่งเป็นการเพิ่ม มูลค่าของ ปศุสัตว์ครับเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นสุกรหรือหมูใช่ไหมครับหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะขายได้ 4-5 พัน พอเรามาแปรรูปเป็นไส้กรอกหรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์เนี่ยอาจจะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เป็นเท่าเลยอาจจะได้ เป็นหมื่นเลยนะครับแต่คราวนี้ เนื่องจากว่าการพัฒนาเนี่ยนะครับมันก็จะมีองค์ความรู้นะครับเกิดการทำซ้ำได้องค์ความรู้ใหม่เราก็จะเก็บไม่ได้ละ เนื่องจากว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยมีหน้าที่อีกอย่างนึงก็คือส่งเสริมใช่ไหมครับเราก็นำความรู้เนี่ยครับเผยแพร่นำความรู้ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์และก็ผู้ประกอบการด้านปศุสัตว์หรือแปรรูปเพื่อเพิ่มอะไรครับเพิ่มอาชีพเพิ่มการตลาดแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาในท้องตลาดครับผม
ครับคราวนี้ว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ไส้กรอกของกรมปศุสัตว์เด่นๆมีอะไรบ้างครับ
โอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้วผมต้องบอกว่าเด่นทุกตัวครับเพราะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นี่นะครับได้มา นำวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานนะครับอย่างเช่น สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มที่ได้ GAP นะครับพอมาผ่านโรงฆ่าที่กรมปศุสัตว์ดูแลนะครับก็ได้ GAP แล้วก็ได้ GMP ด้วยใช่ไหมครับเนื้อนั้นก็จะปลอดภัยนะครับแต่คราวนี้เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมครับ สูตรของ เยอรมันที่มาเนี่ย คนเยอรมันกินเค็มแล้วก็ความเค็มหรือเกลือเนี่ยนะครับทำให้ไส้กรอกหรือผลิตภัณฑ์ ปศุสัตว์เนี่ยอยู่ได้นานแต่คนไทยไม่ชอบครับ ไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบกินควันด้วย มันเค็มเกินแล้วมีควันเพราะคนไทยจะรู้แต่อะไรครับ ปลาลมควันนะครับแต่พอไส้กรอกลมควันเนี่ยคนไทยไม่รู้แปลกมาก นะครับผลิตภัณฑ์ที่เด่นก็คือไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์นะครับ ในอัตราส่วนของหรือส่วนผสมในไส้กรอกนะครับก็จะมี เนื้อวัว เนื้อหมู มันหมู น้ำแข็ง เครื่องปรุงและเครื่องเทศแต่เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันเนื้อหมูมันแพงไหมเนื้อวัวแพงไหม แพงแล้วก็คนกินนะครับเริ่มกินเนื้อวัวน้อยลงเราก็เลยต้องลดหรือไม่ใส่เนื้อวัวเลยนะครับนะฮะก็เลยทำให้ไส้กรอกเราเนี่ยมีแต่เนื้อหมูนะครับแต่อย่าลืมไปนะครับเนื้อวัวก็กรมปศุสัตว์ส่งเสริมเราก็ทำไส้กรอกเนื้อวัวได้นะครับแฟรงก์เฟอร์เตอร์วัวคราวนี้เรามาดูกระบวนการนิดนึงนะครับทำไมมันเด่นขนาดนั้นมันดีขนาดนั้นนะครับก็คือทุกอย่างได้มาตรฐานหมดนะครับได้เนื้อเป็น GMP โรง ฆ่าได้มาตรฐานของกรมนะครับฟาร์มได้ GAP อย่างนี้นะครับแล้วก็เครื่องปรุงที่เด่นๆของกรมปศุสัตว์นะครับหนึ่งก็คือพวกพริกไทย ปาปริก้าลูกจันทร์ดอกจันนะครับแล้ว ตับผสมรวมกันนะครับเป็นเนื้อเดียวที่เราเรียกว่า emulsion นะครับ emulsion ก็คือการรวมตัวของโปรตีนไขมันน้ำนะครับแล้วก็นำ เกิดเป็น emulsion เป็นเนื้อเดียวกันนี้ครับที่อุณหภูมิไม่เกิน 12 องศาหรือ 14 องศา จากนั้นก็มาใส่ไส้ธรรมชาติเรียกว่าไส้แกะครับคุณสมบัติของไส้แกะเมื่อโดนความร้อนแล้วเนี่ยจะกรอบใช่ไหมครับจะกรอบพอถ้าใครซื้อไส้กรอกแฟรงก์เฟอร์เตอร์ของกรมปศุสัตว์ไปเนี่ยวิธีการรับประทานที่ให้อร่อยนะครับก็คืออาจจะเอาไปลวกน้ำร้อนนะครับอันที่1อันที่2ไปใส่ในไมโครเวฟอันที่3คือไปกลิ้งใน กระทะเทฟลอน4หรือเอาไปย่าง grill นั่นเองนะครับ เพื่อเพิ่มให้ ไส้บรรจุนะครับหรือไส้แกะเราเนี่ย มีความตึงพอตึงแล้วมันจะกรอบครับแล้วเครื่องเทศพอโดนความร้อนมันก็จะหอมหอมระเหยเวลาเรากัดไปเนี่ยมันก็จะละมุน เนียนอยู่ในลิ้นเลยครับแต่จะให้อร่อยมากขึ้นหรือรับประทานได้อรรถรสมากขึ้นเราก็ควรกินคู่กับอะไรครับซอสมะเขือเทศ ซอสพริกแล้วก็มัสตาร์ดครับเวลากัดแล้วเนี่ยมันจะกรอบเด้งอยู่ในปากเลยครับพี่
ทีนี้สุดท้ายผมอยากให้ท่านอาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านเชิญครับ
ครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ผมอยากฝากว่าภารกิจของกรมปศุสัตว์เนี่ยครบวงจรทั้งหมดนะครับใครที่ รู้ว่ากรมปศุสัตว์ได้แค่ส่งเสริมการเลี้ยง ส่งเสริม ปลูกหญ้าอาหารสัตว์พันธุ์ดีป้องกันโรคผสมเทียมแต่ยังมีการแปรรูปเนื้อสัตว์ด้วยนะครับโดยกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นะครับและกรมปศุสัตว์โดยท่านอธิบดีสรวิทย์นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตครับ ก็เชิญนะครับ มาทดสอบหรือมาซื้อไปลองทานได้ที่ร้านค้าสวัสดิการกรมปศุสัตว์ที่พญาไทครับกรมปศุสัตว์ครับผม
คิดว่าอีกหลายท่านนะครับคงไม่รู้ว่าตำนานนะครับไส้กรอกของกรมปศุสัตว์นั้นมีความเป็นมาอย่างไรต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้จะคุยกับคุณวิลิกา เพ็ญศรีสวรรค์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการตลาดกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ครับซ้ายมือของผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับจะถามว่าถ้าเกษตรกรเนี่ย มีความสนใจจะติดต่อ ได้อย่างไรบ้างครับ
ในส่วน เมื่อตอนต้นนะคะ ที่คุณสุภาพแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ
ไส้กรอก
ได้ติดตามก็คือเป็นเรื่องของ
เรื่องของ ไส้กรอก
การผลิตไส้กรอกนะคะ
ครับ
ตำนานไส้กรอกของกรมปศุสัตว์นะคะ ที่เป็นที่เรื่องชื่อลือชาใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งทางพี่สุภาพเนี่ยได้ไปถ่ายกระบวนการผลิตมาแล้ว
ใช่ครับ
ท
ถูกต้องครับ
ีนี้ก็ในส่วนของการตลาดว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย มาที่นี่ได้เลยค่ะ ร้านค้าสวัสดิการกรมปศุสัตว์ค่ะ Livestock Farm Outlet ค่ะ ร้านเราเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น2ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์แรกก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ไส้กรอก หรือว่าผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ กรมปศุสัตว์
ครับ
ก็จะเป็นพวกแหนมหมูยอไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์เตอร์คณะบทที่เราได้รู้จักกันไปแล้วส่วน
อืม
part ที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราไปส่งเสริมเกษตรกร เราได้นำองค์ความรู้จากงานวิจัยเนี่ยไปส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้แปรรูปเนี่ยจนเกิดเป็นอาชีพ
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็จะมีการนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาทดลองตลาด ก็คือร้านเนี้ยเป็นโมเดลทางด้านการตลาดนั่นเองค่ะ
ครับ
เราทำเพื่อทดลองการตลาดเพราะอะไรเราจะได้ทราบค่ะคุณสุภาพว่า คนกินเนี่ยตอนนี้เขากินแบบไหน ผู้บริโภคเขาซื้อแบบไหน จากเมื่อก่อนเนี่ยเราขายไส้กรอกเป็นโล ถูกไหมคะ พอมาทดลองทางด้านตลาดแล้วเนี่ยผู้บริโภคนิยมกินไส้กรอกแบบ 250 กรัมไหมครึ่งโลไหม
อืม
เพราะว่าคนกรุงสมัยเนี้ยค่ะ ฉีกปุ๊บกินหมดคือจบ ไม่เก็บตู้เย็นไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ หอพักก็จะเป็นตู้เย็นเล็กๆก็ไม่สามารถแช่ได้ ฉะนั้นการทดลองตลาดเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งภารกิจของทางเราที่เราจะต้องนำผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยมาทดลอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรที่เกิดเป็นอาชีพแล้วเนี่ยเราก็จะมาทดลองทางด้านการตลาดที่นี่ แล้วก็ทำการโปรโมทประชาสัมพันธ์ขายให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยทุกท่านก็จะได้เห็นนะคะ
ครับ
ของเรามีทั้งเนื้อนมไข่เลย การแปรรูป product ทั้งหลายเนี่ยสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลย
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจที่จะเยี่ยมชมร้านเนี่ยผ่านทางโลกออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ครับ
ทาง Facebook ก็ทาง Facebook ร้านค้าสวัสดิการกรมปศุสัตว์ Livestock Farm Outlet ค่ะ ส่วนท่านใดที่ อยากจะมาช้อปปิ้งแต่ก็ยังติดด้วยการเดินทางเนี่ยสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ เข้าไปที่ LINE MAN นะคะ หรือว่าวงในนั่นเองค่ะ ก็ search หาชื่อร้านเราได้เลยค่ะ Farm Outlet ค่ะ ก็จะสามารถช้อปปิ้งผ่านโลกออนไลน์ได้เลยค่ะ
ครับครับต้องขอขอบคุณคุณวิลิกาเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของรายการเก็บข่าวเล่าขานของเราในวันนี้ ส่วนท่านใดนั้นอยากจะทดสอบทดลองดูว่าไส้กรอกนั้นจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือไม่สินค้ามีจำหน่ายที่ร้านค้าสวัสดิการกรมปศุสัตว์ Livestock Farm Outlet นะครับตั้งอยู่ที่กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพครับวันนี้เวลาของเราก็คงจะหมดเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ